สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่กาดหน้ามอนชอยเราอยู่กับเพื่อนเรานะคะ เราจะบอกว่าเป็นใครนะคะ เพราะว่าเป็น Who Guest นะคะทุกคน เราดูดีกว่าว่าใครเอ่ย งงมาก
กูยิ้มอย่างเดียว
กู คือวันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่เราเดินทางมา
เราจะมาทำ vlog กิน แต่ว่าหลังจากนี้กูอยากซื้อหลาย
ตอนนี้เรา
ๆที่เลย
เออเอาร้านชื่อว่าร้านอะไรนะมึง โอเค เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นี่นะคะหน้าตาอาหาร ชอบมาก เราจะมาชิมกันนะคะ เออ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราชิมน้ำอันนี้น้ำชาเขียว อืม ขออนุญาตไป enjoy กับข้าวก่อนนะคะ ก็หมดไปแล้วนะคะหนึ่งวัน
แล้วคืนนี้ฉันจะใส่กางเกง
เที่ยว with friend นะคะ
ซึ่งเกง
เสียงพรุ่งนี้ค่ะ
มีแห้งหอม
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันที่สองตื่นแล้วนะคะ
ยังไม่ได้เตรียม
สวัสดีค่ะทุกคนตื่นแล้วนะคะ วันที่สอง พาไปชมบรรยากาศข้างนอกค่ะอึ๊บอือหืออืมเราสองคนขอย้ายไปอาบน้ำก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังไปโป่งแยงนะคะ ถึงแล้วนะคะทุกคน ความรู้สึกตอนขึ้นมาก็คือไม่ไหวแล้ว ทางขดเคี้ยวมาก คือลูกปิ้ง รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกแบบเย็นอยู่
เออ เย็นเนาะ อากาศดีเวอร์ อันนี้ก็จะเป็นจุดสมัยโทเค็นนะคะสำหรับการเล่นน้อง ตอนนี้เราจะเล่นน้องคนนี้ อืม ตอนนี้นะคะ เราถึงที่เล่นของเราแล้ว เอาโทเค็นไปแลกนี่ทางเข้าอยู่นี่
ทีละเหรียญเข้าทีละคนนะครับ
<laughs>
ถ้าหยอดกล่องนี้เอาออกไม่ได้เลยครับ
บริจาคเหรอ <laughs> อุ้ยน่ากลัวมาก
เราจะเล่นนิดนึงนะครับลูกค้าต้อง control ตัวนี้นะ
อืม
ด้านข้างนะครับให้เราดันตัวคันโยกเนี่ยไปด้านหน้าให้สุดเลยดันสุดค้างไว้เพื่อให้รถวิ่ง
อืม อืม
เบนกลับที่เดิมก็คือเบรกนะครับก็คือง่ายๆเลยในตลอดทางลูกค้าดันตลอดทางเนาะห้ามหยุดห้ามจอดนิ่งอยู่กับที่โอเคนะครับ อ่า ตอนแรกเราไปก่อนนะครับ ไปทีละคันครับไม่ยาก
เลย
อืมช่วยด้วย อุ้ย อุ้ย อุ้ยแย่มาก อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  ทุกคนขา ความรู้สึก <laughs> ความรู้สึกนี้ก็คือ <laughs> อย่าปล่อยมือ ไม่แล้วเมื่อกี้กดลืมกดถ่ายจ้า ทุกคนจ๋า งงเวอร์งงสุดๆ ดูดิทุกคน วิวแบบ วิวที่พักด้วยนะคะ มึงมันสะบัดแรงมาก ดาราสาวกรีดดังนะ ดาราสาวกรีดดังนะ
ความรู้สึกหลังเล่นเป็นยังไงบ้างคะ
ความรู้สึกมึงดูขาด้วย
เออขาสั่นขาสั่น
ไม่ได้แสดง
คือแบบตอนเข้าโค้งอ่ะ <laughs> แต่ตอนเข้าเออแต่สนุกจริง
สนุกสนุกมาก
แต่แบบตอนเข้าโค้งอ่ะโอ้โห
เออเหวี่ยงแบบ
สะบัดสุด
สะบัดเลยแบบสะบัดเลย
สะบัดแบบ <laughs> ไม่นะความอันนี้คือ กูลืมกดถ่ายค่ะถือกล้องไปเฉยๆแล้วได้ไปถ่ายตรงโค้งนู่นโค้งสุดท้ายงงมาก
และนี่ก็คืออาหารของเรา
สวัสดีจ้าเราก็ถึงที่ทำงานหวยก่อน สวนพฤกษศาสตร์ นะคะเดี๋ยวขึ้นชื่อให้ ที่ฮาลาลาลา อ้าว
มึงมันสแกนยังไงอ่ะ
มึงไม่ถ่ายได้ปะ
อุ้ยเนี่ย เดียวนะ ทำงานด้วย
อ้าวแป๊บนึงนะฉันกำลังมีปัญหากับอันนี้อยู่ไม่ทำยังไงอะ เดี๋ยว ไม่ได้
เนี่ยจะไหนอ่ะ
ค้างค้างค้าง เออ
อ๋อ อย่างนี้นะคะทุกคน โอเค รู้เรื่อง เออ <laughs> เรามาให้พี่เขายื่นตั๋วก่อน
เออ มอไซค์นี่จอดไว้ตรงไหนกันเหรอครับ เพราะว่าเมื่อกี้จอดไว้ตรง
<laughs> จอดรถไกลไทล่า สกายวอล์กอุ้ยแป๊บนึงนะทำใจก่อน โอเค
กระจกอะไรดูแตกเนาะ
มือ <laughs> กลับมามีตรงนู้นดิ ไม่ไม่ <laughs> มึงอย่าไปคอดิ โอเค
So tired and I love but I so hot
<laughs>
but I so hot but I so ขาอ่อน
อันนี้ฝนมันตก
โอ้
อะไร
อะไรอ่ะ
โซทอ
ฝนตกไม่ใช่หรอ เดี๋ยวเรารดน้ำยังไงก่อน สปริงเกอร์อยู่ไหน
แต่คือมันเปียก
ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เลยค่ะ
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่
อุ๊ย เออแมงเลยขอกล้องก็ไม่รู้เมื่อกี้ อยากเลี้ยงแต่ว่าทำไมนะ
ตาย
ตอนนี้ก็อยู่ที่อาคารเรือนกระจกแล้วนะทุกคน เราขี่ขึ้นมาอีกสามร้อยเมตร ก็จะเจอเพื่อนของเรา ไม่ใช่
กูเป็นนักท่องเที่ยว
เมื่อป้าบอกว่าลงไปได้ลูก ถนนไม่ลื่น
ถนนไม่ลื่นแต่เลี้ยวชิบหาย
และดูทางที่ลงมานะฮะ